เอาทักทาย FC หน่อยลูกเร็ว เห็นไหมเห็นมาร์คหัวไหมครับ มีเสน่ห์คนละแบบนะครับ
อีกตัวหนึ่งเป็นเชื้อ50อินโดครับเชื้อเผือกตาแดงเขม่าส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นอันนี้มาร์คหัว เชื้อเผือกตาแดงครับ สวัสดีครับผม JackTheSky ครับ นี่เอาเชื้อเผือกตาแดงครับ มาแนะนำครับผม นี่ครับเชื้อเผือกตาแดงครับ วัย 13 ถึง 14 วันครับ นี่ครับ นี่เป็นเชื้อเผือกตาแดงมาร์คหัวครับอีกตัวหนึ่งเป็น 50 อินโดเชื้อเผือกตาแดงเขม่าครับ สวัสดีครับ FC ครับ พอดีว่างๆนี้เอาลูกนกมาหาพี่ๆน้องๆทีมงานข้างนอกหนะครับ พอดีเอานกมาอาบน้ำอาบแดดตอนเย็นๆครับ อันนี้แก้มแดงใหญ่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็มาร์คหัวเหมือนกันครับ อันนี้มาร์คหัวเชื้อเผือกตาแดงเขม่าเหมือนกันครับ สวัสดีครับ FC ครับ ว่างๆเข้ามาทักมาคุยกันได้ครับผม พอดีตกเย็นครับเอานกมาอาบน้ำอาบแดดนะครับพอดีว่างครับวันนี้ เอาเร็วขวานคว้าทักทาย FC หน่อยเร็ว ขวานคว้าทักทาย FC หน่อย อันนี้เชื้อเผือกตาแดงครับ อันนี้เชื้อเผือกตาแดงเขม่าเหมือนกันครับ นี่ครับ อันนี้วัย 6 เดือนนะครับก็ เดือนหน้าก็น่าจะเอาเข้ากรงเพาะได้ครับ แต่ยังหาเมียไม่ได้เลยครับ เอาเข้าไปซ้อมบินในกรงเพาะไว้ก่อนครับ สวัสดีครับ FC ครับ ขวานคว้าทักทาย FC หน่อยลูก อันนี้เจ้าขุนแดงครับ เชื้อป่าแก้มแดงใหญ่ร้อยครับ อันนี้ครับ นี่ครับลูกเชื้อครับ ลูกเชื้อเผือกตาแดงครับผม อันนี้ก็ฟลุกหน่อยครับ ตัวแรกคอกแรกออกมาเป็นมาร์คหัวครับ แล้วข้างในเป็นชั้นตาแดงครับ บางคนก็เรียกว่าตาแดงน้ำมัน นี่ครับ อีกตัวหนึ่งเป็นลูก50อินโดครับ เร็วทักทาย FC หน่อยลูก เร็วทักทาย FC หน่อย สวัสดีครับ เร็วเร็วทักทาย FC หน่อย นี่ลูกนกนะครับ อันนี้13วันนะครับ เอาบินแล้ว นี่ครับ อันนี้13วันนะครับ นี่ครับ นี่เชื้อเผือกตาแดงนะครับ พ่อเป็นเจ้าบุญเอก ลูกเจ้าบุญนำครับเผือกตาแดงร้อยส่วนแม่เป็น เจ้านางทับทิมครับ ลูกเจ้าอ่างเปาครับของพี่หมูชลบุรีครับก็เอาของพี่อีพีแอนวีเอสกับของพี่หมูชลบุรีครับ ตัวนี้ก็ฟลุกออกมาตัวแรกครับคอกแรก เร็ว ทักทาย FC หน่อยลูก นี่ครับ นี่ตัวนี้ก็ฟลุกหน่อยครับตัวแรกจริงๆมันออกมาสองนะครับอีกตัวหนึ่งตายโคมนะครับ รอดมาตัวเดียวครับอันนี้ไปฝากมือปืนฟักไว้ครับ นี่ครับ นี่เชื้อเผือกตาแดงนะครับ ถ้าโดนแสงแดดนะครับข้างในจะเป็นตาออกแดงๆครับ หรือว่าเอาไปส่อง นี่ครับ แล้วทักทายหน่อยเนาะ อันนี้มาร์คหัวนะครับมี option เสริมครับ มันเริ่มบินได้แล้วครับ14เอง14วันเองนะครับนกตัว ไอตัวนี้13วันนะครับมันเริ่มบินได้แล้วครับ แข็งแรงนะครับบินไว เร็วๆ นี่แก้มแดงใหญ่ครับ เอาบินมาแล้วครับเห็นไหมครับ นก13วันนะครับบินคล่องแล้วนะครับเกาะขอนไม้ นั่งขอนบินได้แล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้น่าจะดุหน่อยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะดุดุหน่อยนะครับ นี่ครับ อันนี้พ่อเป็นอินโดร้อยนะแม่เป็นเชื้อเผือกตาแดงเขม่านะครับ อันนี้ลูกผสมครับ50อินโดเชื้อเผือกตาแดงครับ นี่ครับ เนี่ยครับนี่ครับให้ชัดๆหน่อยครับ นี่ครับ ผมเห็นแก้มเล็กๆตรงนั้นเป็นแก้มแดงใหญ่นะครับ แก้มมันจะไม่ใหญ่นะครับเพราะมันกลายเป็นลูกผสมเป็น50อินโดแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ก็ เอาไปผ่ากับเผือกร้อยก็ได้หรือว่าไปผ่ากับเผือกตาแดงก็ได้ครับน่าจะจ่ายได้ครับนี่ครับ นี่ลูกเชื้อนะครับ ตัวนี้นี่ครับน่าจะดุหน่อยครับ อันนี้จุกด้วงนะครับ พ่อแม่นกจุกด้วงครับ นี่ครับ เฮ้ยทักทายหน่อยเด้อ อันนี้14วันนะครับไม่ นี่ครับเกาะขอนบินได้นะครับ หน่วยตัวเล็กครับ13วันครับบินไปหา พี่มันนะครับ แล้ว อันนี้มาร์คหัวนะครับ มีคนถามว่าตัวนี้เป็นของ พ่อเป็นของพี่อีกพี่อั้นเจ้าบุญไอ้ลูกบุญไอ้บุญเอกเจ้า ลูกเจ้าบุญนำนะครับ ส่วนแม่เป็น เจ้านางทับทิมครับมาร์คหัวลูกอ่างเปาของพี่หมูชลบุรีครับ นี่ครับ เอาแล้วทักทาย FC หน่อยแล้ว อันนี้ผมก็เก็บไว้ทำชั้น2ต่อนะครับ นี่ครับ ผมไม่ว่าจะหาเดี๋ยวจะหาไม่หาเผือก จะหาเผือกร้อยมาเข้าไม่นั้นก็หาเผือกตาแดงมาเข้านะครับ ไม่นั้นก็หาอินโด50ก็ได้ครับ มาเข้ามันก็จะได้เป็นแก้มแดงใหญ่เผือกแก้มแดงใหญ่ อินโดเผือกแก้มแดงใหญ่ครับเดี๋ยวจะผ่าต่ออีกชั้นนะครับ มันเริ่มบินแล้วครับ ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับนก13วัน14วันบินนั่งขอนแล้วครับ หนูบินไปนู่นแล้วครับหนู แต่กลัว ไอ้ตัวนั้นจะจิกจังเลยครับสวัสดีครับ FC ครับเข้ามาทักมาทายด้วยครับ สวัสดีช่วงเย็นว่างพานกมาอาบน้ำอาบแดดนะครับ นี่มาร์คหัวนี่สวยๆก็มีครับตัวนี้จ่ายได้หลายหน้านะครับ จ่ายเผือกตาแดงได้จ่ายเผือกได้จ่ายด่างได้จ่ายมาร์กได้จ่ายลูกเชื้อได้ครับ นี่ครับ นี่เจ้าขวานคว้าครับอันนี้ของพี่อีกเพียนไข่ปิ้นฟาร์มครับ อันนี้ก็อีกสักเดือนครับเข้ากรงเพาะได้ครับ ขวานคว้าทักหน่อยอันนี้เบิ้ลจัดนะครับผมก๊อปเพลงอยู่ตอนนี้ อันนี้เบิ้ลเลยครับอันนี้สายเบิ้ลเบิ้ลอาชีพเพื่อปากเบาครับ นูไอ้กวนอูครับ FC ครับ ไอ้กวนอูครับนู่นครับ กวนอูยังอยู่นะครับมีคนถามอะไรกวนอูยังอยู่ไหมอยู่ครับกวนอูยังไม่ได้ไปไหนครับนู่นก็ไว้ฝึกลูกนกในฟาร์มครับ ส่วนขุนอินอยู่นู่นครับ นู่นครับขุนอินอาบแดดอยู่แบบนะครับ แล้วทักทาย FC เลยลูกขวานคว้า มาทักทาย FC เลย เดี๋ยวครับผม มันเริ่มบินแล้วครับ มานี่มามานี่มา มานี่ บินเก่งครับ เริ่มหิวแล้วด้วยครับเนี่ย ก็ฝากด้วยครับ FC นี่ครับ อันนี้ก็มีอาหารนกครับ อาหารนกซุปเปอร์แจ็คครับ ก็ FC ใช้กันทั่วประเทศครับ ก็ลองเปิดใจใช้ดูครับนี่ครับ สูตรผลไม้รวมครับธัญพืช ผลไม้รวมธัญพืช พืชผักใบเขียวรวมหนอนนกหนอนไหม จิ้งหรีดสดิ้งครับ สาหร่ายสไปรูลิน่าแล้วก็เนื้อปลาทูน่าครับ ผสมกับน้ำผึ้งป่าและก็สมุนไพรหลากหลายชนิดครับ อันนี้ครับไม่มีสารเคมีครับเป็นแบบธรรมชาติ 100% ครับ ลองเปิดใจแบ่งไปใช้ดูครับ นกที่ปล่อยครับ นกที่ปล่อย มันทำรังอยู่แถวข้างบ้านครับ ตอนนี้มันยังไม่ได้ไปไหนแล้วครับ มันก็วนไปวนมาผมปล่อยไปหลายคู่นะครับ ปีที่แล้วปล่อยไปโอ้โหเยอะมากครับ ส่วนปีนี้ปล่อยไปประมาณ 5-6 คู่แล้วครับ เดี๋ยวมันก็มาครับ มันก็อยู่แถวนี้นะครับ ไม่ได้ไปไหน มันได้ ครับ นี่ก็ฝากด้วยครับซูเปอร์แจ็คจี๊ดจ๊าดครับ สูตรธรรมชาติครับ นี่ครับ ลองเปิดใจใช้ดูครับ ใช้ได้ทั้ง นกแข่งพ่อแม่นกลูกนกนกถ่ายขนนกขนดับ นกไม่แข็งแรง นกตัวไม่โต นกไข่ไม่ออกไข่ไม่ดก ไม่มีเชื้อครับลองเปิดใจไปใช้ดูครับสูตรเดียวจบครับ ไม่ต้องแยกสูตรครับ FC ครับลองเปิดใจใช้ดูนะครับ สวัสดีครับพี่ติดตามพี่มาพักใหญ่แล้วครับพี่สุดอ๋อครับขอบคุณมากครับ ผมก็ มือสมัครเล่นนะครับไม่ ได้ฟาร์มใหญ่นะเป็นฟาร์มเล็กครับ ผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ผมก็ ทำคลิปไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ตั้งใจทำครับ ไอ้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ บางทีก็ ทำคลิปอาจจะแบบว่า ไม่ได้สวยหรูอะไรครับ ก็เด็กบ้านๆนะครับ เด็กบ้านๆที่ชอบเลี้ยงนกครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับคนขอเยอะมากครับ แต่ผมกะว่าคู่นี้มันเพิ่งออกนกต้นปีครับ นี่ครับ มันเพิ่งออกตอนต้นปีครับ กะว่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับ แต่มีคนขอมาแล้วครับ ก็มีคนขอแบ่งครับ คู่นี้ครับ อีกตัวหนึ่งเป็นเชื้อ50อินโดครับ เชื้อเผือกตาแดงเขม่าส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นอันนี้มาร์คหัว เชื้อเผือกตาแดงครับ อันนี้ก็สองสายของพี่หมูกับของพี่เปียนครับ นี่ครับ ครับพี่ดูทุกคลิปเลยครับขอบคุณมากครับผมก็ไม่มีอะไรให้นะครับให้ได้ความจริงใจนะครับ ผม แบบนี้ตัวละเท่าไหร่อันนี้พวกนี้เป็นเชื้อเผือกตาแดงครับ ผมยังไม่รู้เพศเลยครับ อันนี้ถ้าเป็นพวกเชื้อเผือกตาแดงแบบนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 ครับ ก็ถ้าเป็นตัวเมียก็ 30,000 ถึง 35,000 ตัวผู้ก็ 35,000 ถึง 50,000 อยู่ที่ความสวยแล้วก็ทรงและเพศนะครับ อันนี้ ค่อยใครอยากได้อะไรก็ค่อยคุยหลังไมค์แล้วกันครับ ราคาคร่าวๆประมาณนะครับแต่อยู่ที่ความถูกใจนะครับ ต่อรองกันได้ น่ารักเชียว อันนี้13กับ14วันครับ นั่งขอนบินเล่นได้นะครับ ก็ยังเป็นลูกป้อนอยู่ครับ ส่วนมากผมจะส่งนกตอนอายุ2เดือนนะครับ จะแบ่งนกให้ FC 2เดือน เพราะมันจะไม่ตายมันก็หากินเองอาบน้ำได้แล้วครับสัก2เดือน ก็ส่วนมากผมจะไม่ส่งนกที่จะต่ำกว่า2เดือนนะครับ2เดือนก็ตรวจเพศไปให้เรียบร้อย แล้วก็ นี่ครับ นี่มาร์คหัวนะครับ นี่ก็มาร์คหัวเหมือนกันครับ ผมชอบพวกมาร์คหัว พวกเชื้อเผือกตาแดงครับ เผือกร้อยก็มีครับ แต่ตอนนี้อยู่ในกรงเพาะครับ ไม่ได้เอาออกมาครับ พวกเผือกร้อยตอนนี้ก็โยนไข่บ่อยครับช่วงนี้ นี่เชื้อป่าครับ แก้มแดงครับ
นี่ครับ อันนี้ เชื้อเผือกตาแดงมาร์คหัวครับ ตาชั้นในก็จะเป็น ตาแดงครับ นี่หรือเขาเรียกว่าอะไรนะ ตาแดงน้ำมันครับ เช้านี้ป้อนลูกนกครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ลูกเจ้าขุนด้วงแก้มแดงใหญ่ร้อยครับ ส่วนแม่เป็นเจ้านางทับทองครับ เชื้อเผือกตาแดงเขม่าครับ นี่ครับ พ่อแม่เป็นจุกด้วงทั้งคู่นะครับ นี่ครับ นี่สายจุกด้วงครับ ลูกมันน่าจะเป็นจุกด้วงเหมือนกันครับ ดูจากรูปทรงครับ สวัสดีครับ ผม JackTheSky ครับ นี่ครับ นี่ลูกนก 11 วันกับ 12 วันครับ เชื้อเผือกตาแดงครับ ไอตัวแรกนี้เป็นมาร์คหัวเชื้อเผือกตาแดงครับ ลูกเจ้าบุญเอกกับเจ้านางทับทิมครับ นี่ครับ ส่วนตัวที่2ครับ เป็น 50 อินโดครับ เชื้อเผือกตาแดงเขม่าครับนะครับ พ่อแม่เป็นจุกด้วงทั้งคู่ครับ เห็นไหมครับ หน้าตาก็ทรง ดูดีมีเสน่ห์ครับเห็นไหม ตัวแรกเป็นตาชั้นในเป็นตาแดงน้ำมันครับ แล้วก็มีแถมมาร์คหัว option เสริมมาด้วยครับ แต่ยังไม่ได้รู้เพศนะครับว่าตัวผู้ตัวเมีย อ้าวทักทาย FC หน่อยลูกเร็ว เห็นไหมเห็นมาร์คหัวไหมครับ มีเสน่ห์คนละแบบนะครับ ตัวแรกนี่เชื้อ เผือกตาแดงมาร์คหัวครับ ตัวที่2เป็น 50 อินโดแก้มแดงใหญ่ เชื้อเผือกตาแดงเขม่าครับ เห็นไหม ดูจุก ถ้าจะเป็นจุกด้วงแล้วครับ ทักทาย FC หน่อยลูกเร็วเร็วเร็ว